สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของเทรเวอร์ นิโคล เทรเวอร์เติบโตขึ้นมาในย่านชานเมืองสปริงฟิลด์ในรัฐโอไฮโอ หลังจากที่เขาเรียนจบมัธยมปลาย เขาก็ได้สมัครเข้ากองทัพทันที อาชีพทหารของเทรเวอร์ทำให้เขาต้องไปประจำการในหลาย ๆ ที่รวมทั้งอัฟกานิสถานและอิรัก ในเดือนพฤษภาคมปี 2017 เทรเวอร์กลับบ้านหลังจากการประจำการอยู่ที่อิรักเป็นเวลานาน เขารู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้พบกับครอบครัวของเขาซึ่งรวมถึงลูกชายวัย2 ขวบของเขาเช่นกัน แต่ทุกสิ่งกลับไม่ได้เป็นไปตามที่เทรเวอร์หวังไว้ เขาและภรรยาต้องแยกทางกันและเธอก็พร้อมที่จะฟ้องหย่าเขาทันที หลังจากนั้นไม่นานเทรเวอร์ก็ได้รับข่าวว่าเขาจะต้องถูกย้ายจากนิวยอร์กไปเคนซัส ก่อนวันที่ 7 เดือนธันวาคมซึ่งเป็นวันที่เขาจะต้องย้ายไปประจำการที่อื่น เขาก็ได้รับอนุญาตให้ลากลับบ้าน และเขาก็ได้วางแผนที่จะนั่งรถไฟไปคลีฟแลนด์ของรัฐโอไฮโอ เพราะเทรเวอร์ได้นัดกับครอบครัวของเขาให้ไปรับที่นั่น หลังจากนั้นพวกเขาก็จะกลับบ้านที่อยู่ในเมืองทรีมอนต์ในวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายน กองทัพได้ส่งสิ่งของของเทรเวอร์ไปยังที่ประจำการใหม่ของเขาที่อยู่ในเคนซัส และเทรเวอร์จะต้องกลับไปประจำการอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า เทรเวอร์ได้มุ่งหน้าไปยังสถานีแอมแทร็ก และหลังจากที่นั่นเทรเวอร์ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เทรเวอร์ นิโคลอายุ 24 ปี ในปี 2017 เขาได้เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกา และเขาก็เคยไปประจำการอยู่ที่อัฟกานิสถานและอิรัก แต่ในเวลาต่อมาเทรเวอร์ก็ถูกส่งให้ไปประจำการใกล้บ้านมากขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาดีใจมากที่ไม่ต้องไปประจำการอยู่ไกลบ้าน หลังจากที่เทรเวอร์กลับมาจากประจำการอยู่ที่อิรัก ในเดือนพฤษภาคมปี 2017 เขาก็ถูกส่งให้ไปประจำการอยู่ที่ดรัม ทางตอนเหนือของรัฐนิวยอร์ก ซึ่งอยู่ห่างจากซีราคิวทางตะวันออกเฉียงเหนือไปประมาณ 1 ชั่วโมง และในปีเดียวกันเทรเวอร์กับภรรยาก็ได้ตกลงที่จะแยกทางกัน แต่ทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกชายวัย2 ขวบของพวกเขาได้เป็นอย่างดี ครอบครัวของเทรเวอร์และอดีตภรรยาของเขา อาศัยอยู่ในพื้นที่ทรีมินซิตี้ในรัฐโอไฮโอ ซึ่งเป็นชานเมืองสปริงฟิลด์ในรัฐโอไฮโอ หลังจากที่เทรเวอร์กลับมาที่อเมริกา เขาก็ได้รับข่าวจากหน่วยว่าเขาจะต้องถูกย้ายจากค่ายดรัมไปยังค่ายไรลีในรัฐเคนซัส แต่ก่อนที่เขาจะต้องไปรายงานตัวที่ค่ายไรลีในวันที่ 7 เดือนธันวาคม เขาสามารถลาพักร้อนได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ ซึ่งตรงกับช่วงวันขอบคุณพระเจ้าพอดี วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายน เทรเวอร์ได้โทรไปพูดคุยกับแม่ของเขา ซึ่งในตอนนั้นเขากำลังเก็บข้าวของของแฟนเก่าของเขาอยู่ และก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติไป ในวันพุธที่ 15 เดือนพฤศจิกายน กองทัพได้ส่งสิ่งของของเทรเวอร์ไปไว้ที่ค่ายในไรลีก่อน และในวันนั้นเขาก็ถูกระบุว่าหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แม้ว่าครอบครัวของเขาจะยังไม่ทราบเรื่องนี้ก็ตาม ต่อมาเมื่อแม่ของเทรเวอร์ทราบว่าเขาได้หายตัวไป เธอจึงร้องขอให้ทหารช่วยตามหาลูกชายของเธอ แต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก พวกเขาไม่ได้เรียกอดีตภรรยาของเทรเวอร์มาสอบปากคำ เพราะเธอคือคนที่ใกล้ชิดกับเทรเวอร์มากที่สุด ในขณะที่เทรเวอร์ยังคงหายตัวไป สื่อก็แทบจะไม่สนใจเรื่องนี้เลย และเมื่อสื่อได้รับข่าวก็ทำการรายงานข่าวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในวันที่ 18 เดือนธันวาคม สถานะทหารของเทรเวอร์ได้เปลี่ยนจากผู้ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นผู้ที่หนีทัพ และในวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายน มีเพื่อนทหารคนหนึ่งของเทรเวอร์ที่ชื่อว่าเกต ได้โทรไปหาแม่ของเขาและบอกว่าเทรเวอร์ได้หายตัวไป ซึ่งเขาก็เป็นกังวลอย่างมาก เพราะเทรเวอร์ได้ทิ้งโทรศัพท์มือถือและบัตรประจำตัวไว้ วันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน พวกเขาพบเทรเวอร์ และเขาก็ได้โทรกลับไปหาแม่ของเทรเวอร์เพื่อแจ้งให้เธอทราบ แต่หลังจากนั้นในวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายน ปี 2017 เพื่อนคนนี้บอกว่าเขาและเพื่อนทหารอีก2คนได้ออกตามหาเทรเวอร์ที่สถานีเอ็มเทรคในเมืองซีราคิว ซึ่งเขาบอกว่าเทรเวอร์ได้บอกกับพวกเขาว่า เขาไม่อยากคุยกับแม่ของเขาหรือใครทั้งนั้น แต่แม่ของเทรเวอร์ไม่ได้เชื่อในคำกล่าวอ้างนี้ อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่แน่ใจเช่นกันว่าลูกชายของเธอเคยไปที่สถานีรถไฟหรือไม่ เพราะไม่มีข้อพิสูจน์มีเพียงคำพูดของเพื่อนของเทรเวอร์เท่านั้น และแม่ของเทรเวอร์ยังบอกอีกว่าเขาได้ทิ้งใบขับขี่ บัตรประจำตัวทหารของสหรัฐ และโทรศัพท์มือถือของเขาไว้ เธอสงสัยว่าถ้าเขากำลังจะออกจากเมือง ทำไมเขาถึงไม่เอาโทรศัพท์ และข้อมูลบัตรประจำตัวของเขาไปด้วย มีชาย3คนที่อ้างว่าเห็นเทรเวอร์ขึ้นรถไฟในแอมแทร็กในวันนั้น แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถหาหลักฐานใดๆมายืนยันได้ว่าเขาได้ซื้อตั๋วรถไฟหรือไม่ และอาจจะมีความเป็นไปได้ดังต่อไปนี้ เทรเวอร์ออกเดินทางด้วยตัวเองหรือไม่ แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าความคิดหรือสภาพจิตใจของเทรเวอร์เป็นอย่างไรในเวลานั้น แต่เขาก็กำลังเผชิญกับเรื่องหนักๆหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการหย่าร้าง การย้ายถิ่นฐาน และการทำหน้าที่พ่อให้กับลูกชายของเขา ถ้าหากเพื่อนของเขาพูดความจริง เทรเวอร์ก็อาจจะแค่อยากไปใช้เวลาอยู่เพียงลำพังสักพักหนึ่ง เพื่อให้จิตใจของเขากลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง แต่ไม่รู้ว่าเขาไปได้ไกลแค่ไหน โดยที่ไม่มีบัตรประจำตัวและโทรศัพท์มือถือ และเขาจะซื้อตั๋วเดินทางได้อย่างไร อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังทุกข์ทรมานกับโรค PTSD อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังทุกข์ทรมานกับโรค PTSD PTSD คือโรคเกี่ยวกับจิตเวชชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากสภาพจิตใจของผู้ป่วยที่ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก จากเหตุการณ์ที่แย่ๆ และเขาก็เพิ่งกลับมาถึงอเมริกาได้ประมาณ 6 เดือน ก่อนที่เขาจะหายตัวไป จากข้อมูลการสำรวจประมาณ 20% ของทหารที่กลับมายังอเมริกา ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค PTSD และนั่นอาจจะไม่นับรวมกับทหารที่ยังไม่ได้รับการวินิจฉัย และยังไม่ได้เข้ารับการรักษา อดีตภรรยาของเทรเวอร์เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเขาหรือไม่ มีการคาดเดากันว่าเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเทรเวอร์ และนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องปกติที่เธอจะต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะทั้งคู่อยู่ในช่วงระยะเวลาการหย่าร้าง แต่ครอบครัวของเทรเวอร์ไม่เชื่อว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เทรเวอร์ นิโคลเป็นชายผิวขาวสูงประมาณ 6 ฟุต 2 นิ้ว และน้ำหนักประมาณ 200 ปอนด์ มีการพบเห็นเขาครั้งสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนปี 2017 ซึ่งในตอนนั้นเขาอายุ 24 ปี และในวันนี้เขาน่าจะอายุประมาณ 30 ปี ทุกวันนี้การหายตัวไปของเทรเวอร์ก็ยังคงไม่มีคำตอบใดๆ และหากมีการอัปเดตเรื่องราวของเทรเวอร์ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ